สบายดียดีตอนแฮปปี้ทุกคู่ซ่องน้องตุ๊กสาวาสั้นมือเสนะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ่ะวันนี้น้องตุ๊กสะพาทุกคนไปทีบเซเว่นอีเลเวนเนาะทุกคนเนาะเคาเคยเห็นแต่อยู่ในแต่โทรทัศน์เนาะทุกคนบ้านนี้กับมีข่าวดีเพิ่นเปิดแล้วเนาะทุกคนเพิ่นก็เปิดมาได้สามมือแล้วแต่เซึ่งวันนี้น้องตุ๊กสะพาทุกคนไปสู่บรรยากาศเมื่อเซเว่นอีเลเวนเนาะว่าคนหลายหรือคนหน่อย เราเดินขคนเซืร์น้องตุ๊กเดินทางนี่น้องตุกกรสไปอ่าทางถนนอ่าสุพรรณบุรีเนาะทุกคนเนาะแต่น้องตุกมาตั้งแต่บ้านปูนพนาวออกไปทางอ่าสนามบินบัดเตยเนาะทุกคนมันก็นจะอาจจะไกลน่อยนึง ไตก่อค่าคุณสมัครเดินทางไปได้นเองเราทุกคนคือส่วนเวลานี่กับเป็นส่วนเวลาใบ้เนาะเป็นส่วนตอนสวยเลยแหละทุกคนเนาะเขาก็จะออกไปทางอ่ะถนนน่ะสุปห้ารือวงออกไปเส้นน่ะที่ไปหอดสนามบินวัดไต้เนาะสนามบินของนครหลวงเมียงจันนั่นเองเนาะทุกคนกะเขาก็ค่อยๆขี่รถกันไป <c oughs> คือ อันนี้กับเป็นฝัางแรกที่น้องตุ๊กะไปร์าเซเว่นอะิลเวนเนาะทุกคนเนาะกับเป็นฝัางแรกอีกทีแบบว่าเป็นสาขาแรกมาเปิดอยู่ประเทศลาวเนาะทุกคนคนลาวกับเฮอหรือว่าตื่นเต้นทีได,ไดนี่เซเว่นในประเทศลาวสาขาแรกแล้วก็สาขาทำอินเนาะทุกคนกับเซเว่นนี่กับเป็นกลุมบริษัทในเครือของซนะีพีอเนาะทุกคนเนาะที่มาลงทุนแลยกับเปิดสินค้า เปิดเซเว่นหรือหาสะดวกสู่ในประเทศลาวนั่นเองเนาะเพื่อให้คนลาวมีการเหลือสื่สินค้าที่ง่ายขึ้นหรือว่าสะดวกบ่งไวขึ้นเพิ่มเติมนะทุกคนกะเท่ากับจะเห็นแบบมียูล่านี่มีไม่นีมากบบเาไมีทั้งของคนลาวแล้วก็มีทั้งของทางฟังไทยเนาะคือเจมากบอมินิบิ๊กซีบอเนาะหลายๆยอย่างแต่ว่าเซเว่นนี่ก็คือเป็นข้างแหลกเลยกะเป็น เือท,ทำอิทที่เพิ่นมาเปิดอยู่ประเทศลาวซึ่งคนลาวก็คือแบบนิยมกันไต่สวนนี่คือแบบฮอตฮิตแหงเนาะทุกคนเนาะกับน,น้องตุกก๊กกำลังขี่รถไปน้องตุ๊กกรตื่นเต้นเลยทุกคนในการไปในครั้งนี้นะแต่น้องตุ๊กจะมาผ่าเอาเนาะเพราะว่าเสียงในเวลาขับรถถนนลมจะพัดตีมาทุกคนเนาะอาจจะบริญยินเสียงเวลาน้องตุ๊กผ่าเท่าเดิ้ลเนาะทุกคนเนาะหมดตุกก็เลย มาจัดการเรื่องการผ่าเขาแต่แบบยันงนึกะคนเราจนลืมแบบว่าอัตราเงินเฟ้อไปเลยนะทุกคนเษฐกิจกของเราอาจจะเงินกีบอ่อนขาหรือจะเ,อเงินกีบแข็งขาเขาก็ต้องใ,ใส่ชีวิตประจำวันในการซื้ออยู่ซื้อกินซื้อทุกอย่างคือเรื่องเรื่องนี่นะมีเซเว่นมาเปิดอยู่ประเทศลาวให้ถึงคนลาวเขาลืม เหลืองอัตราเงินเฟ้อไปนะทุกคนแล้วก็มหาหันสนเจอซิงเมอร์ทิกเกอร์ถึงเนอลาวเหลือเนอรนะครหลวงแบบเซเว่นมาเ่ากอยาคู่กอ,อยาเข็นบาซิเว่นยูเนิร์เทอทัพยูเนอร์ทีวีที่เขาเคยเวงสองไทยหละกะักกามันมาเปิดอยู่ลาเลยใช่ป็นแนวเด้อเนาะซึ่งตุกเองกับเป็นคนหนึ่งที่บ่บบเคยเห็นหละกะักกาบ่เคยไป ประเทศไทยนีไงทุกคนก็เลยเสนเจอแห้งแล้วก็ตื้นเต้นแห้งเนาะที่จะได้มีเซเว่นเนสาขาแหลกสาขาดับบิเนประเทศเล่าเนาะทุกคนกาบุ้งหัวทางของไทยเซเว่นเป็นแนวเดินเนะทุกคนแต่เฮาก็ต้องไปเบิ้งแล้วก็ติดตามนลากาันนี่น้องตุ๊ก็ขี่รถมาจนเกือบจะหอดแล้วนะทุกคนซึ่งเซเว่นอีลเว่นเนี่รววกรตั้งนิวบ้านน้องป้าในเนาะทุกคนอยู่เมืองสีสีขว เม่ว่ายุ้งมือสีโขดเนาะอันบาดแทนน้องตุ๊กอาจจะเปนจื้อนิดนึงนะทุกคนเด้อเลยผนเปิดม,มืออ่าบันทีบันทีเจ็ดเนาะซึ่งน้องตุ๊กมาเนี่ยกลายเป็นมื่นสี่สามของอันเซเว่นแล้วเนาะที่พเพผนเปิดยุลาวมาได้สามมื่นมือนี่เนาะซึ่งแบบเฮาจะมีสินค้าใดที่แบบแต่ะจะได้กลับบานบอเะนาะทุกคนเนาะ สังเกตเห็นเหราคนไปคือจีหลายอยู่เห็นคลิปละลายคนพีพีละลายคนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์อยู่ลาวยูทูบเบอร์ยู่ฟังไทยไที่มาเที่ยวลาวแล้วก็เล็ปคลิปลงเนาะทุกคนคือแบบอ่าห้ายแห้งเนาะคนไปคือห้ายแห้งสังเกตเบื้องแต่ถนนหนทางสวงนี่เ้นนี่คือแบบถึงอากาศจะห่วนใจคนเฮายิงห่นวนกาอิอู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว พากันไปขี่รถไปกัเสเวลาอยู่โดนเติบนะเนเสร็เวลาอยู่โดนเติแต่น้องตุ๊กสบดีอย่างหนึ่งคือไฟเขียวตลอดทางเลยจ้าสวยสีหอดน,นะ,นนอะอทุกคนเนาะอือนี่ทุกคนเกิดจะห่าดานเซเว่นแล้วอีเด้อทุกคนรถกระเิ็มติดแล้วเนาะ้ามาเบิ่งกัน ทุกคนนี่เนละรถกระเลิมติดเลิมลายแล้วเนาะทุกคนคือเขาจ้าผ้ากันมาแบบมาหลายแห้งผ้าขอขคพัวมาเนาะทุกคนเนาะอาจจะเป็นแบบว่าคนบางคนบางคนเหลือบางฐานที่มาสื่อเขื่องอย่งนีก่ก็อาจจะเคยไปประเทศไทยแล้วก็เคยไปเซเว่นอีเมนเนาะทุกคนเนาะม่นก็นเลยพาครอบครัวมามาเทียเท่ยวมาเที่ยวเซเว่นเนาะก็ตื่นเต้นแห้งไว้แบบว่า อยู่ราวกันยังมีเซเว่นได้ประมาณนั้นเนาะทุกคนคือรถติดเฮรติดอิลลี่นี่แหละทุกคนอืมติดแล้วคนอย่าติดเด้อน้นองตุ๊กกระเด็มซิกแซกซิกแซก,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 ซกไปเนาะทุกคนเนาะอ่น้องตุ๊กกับซิปเวสซื้อน้ำมันลดก้อนแต่น้ำมันลดช่วงนี้ก็คือแพงด้ยทุกคนอ่ารีบนึงกะซาวสองซะสามพันเนาะทุกคนเนาะคือรถติดเฮรอันนี้คนถี่แบบว่ามา อาเซเว่นเหรอทุกคนภาพแบบคนมาเที่ยวเขาโพลมาเที่ยวเซเว่นเนาะเส้นน้องตุกกเสวะเขงาเส้นน้องมันลดก่อนขี่รถขึ้นคูวาเลยนะคอนรถติดสบายดีงี้ดีตอ่อหับเขาซูซองน้องตุกสาวลาวซัมเนเชนแนลทุกคนวันนี้น้องตุกกลับมาโพยุทางอ่ะไปสนามบินเนาะทุกคนอกคนอนพี่เจ ที่มีข้าวว่าเซเว่นเอลิเว่นมาเปิดน่นเองเนาะทุกคนเนาะกัดตื้นเต้นแห้งแล้วก็เป็นข้างแรงเนาะที่ที่นี่คนลาวกับตื้นเต้นแบบคนมาเที่ยวเซเว่นกันไล่เนาะทุกคนน้องตุ๊กมาเป็นมือทีสามนั่นเองเนาะทุกคนโค่นกันยังหลายเหมือนเคยรถกะติดเฮ้ติดว่าเราทุกคนเนาะเดี๋ยวถ่ายเบื้องสมบรรยากาศทางน้านนอกกอนเนาะทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กมาจอดไสนนาะมันรถแล้วเบื้องเอีเขาไปทางใดดีนน่สิ ทุกคนอันนี้คือบริเวณหอบหนองเนาะทุกคนเนาะคือรถติดเดี๋ยวนี้นะรถติดแท้ติดว่านี่เนาะโอ้โหเขามาบุญกันเลยเนี่ยคิดว่ามาบุญนะเนี่ยต้องตุกคิดว่าขาจามาบุญเนาะเมืองนี้พาลูกพาหลานมามาเมื่อครอบครัวเลยมาเซเว่นเนาะทุกคนเนาะที่นี่นี่นองตุกอยู่นี่เด้อ คนคนลาตุนเตียนแหงพาครอบครัวเม,มื่อครอบครัวมาเที่ยวเลยเนาะทุกคนโอ้โหบูหัวมันจะมีอ่าเครื่องที่ยังเหลือขนอถาวรบนาะเะมื่อนี้เขามาเป็นมื่นทีสามแล้วเนาะเดี๋ยวน้องตุกจะเข่าไปทางในบงเนหอมันมีอันเด็ดๆเนาะทุกคนทุกคนคือส่วนนี้ก็เป็นเวลาแบบประมาณบ่ายๆอะไรทุกคนเนะาะคนก็กําลังลังลายมาเลยรถจนต๊ดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกลมายือยุทธีอ่ะน่าเซเว่นอีเลเวนแล้วเนาะทุกคนเนาะเพิ่นเปิดเมือ่อวันพาดวันที่เจ็ดกันยาเนาะทุกคนเนาะเนื้อเครือของกลุมมันกลุมของซนะีพีออเนาะทุกคนนะเนาะไปเลยจ้าเติมของกันเน้นๆไปเลยจ้าเติมเติมเขื่องกันวิวภาษาเลยเนาะแบบคนกำลังแบบทยอยมารถจนปิดเลย เดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งทางทางในเนาะนะได้ยินคนถี่มาก่อนเพื่อนว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าบริตตี้แต่บริตตี้แต่รถเด้อคน,คน,ค,นคนกระติดคือกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะเขา่าพาทุกคนเข่าไปชมบรรยากาศข้างล่างในเนาะทุกคนเนาะโอ้โหซือ้อตัวทางนอกปีนะ คือมันหลายแท้บา,างอันกับบางบ้ังเหรอทุกคนเนาะคือสั่นขนมสั่นโอ้้หูเด้ขายดีขนาด ถ้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแต่ละวันเป็นแบบนี้คือสิเดขายดีมากทุกคนพนักง,งานกับเติมเครื่องโบราณเนาะคือได้ขายดีแฮงคือคนเราก็คือแห้กันมาซื้อเครื่องร้ายเนาะแห้กันมาเที่ยวตื่นคนเราตื่นเต,นต้นแฮงเราที่มีเซเว่นเดอะบูธด้าแม้แต่น้องตุ๊กก็ยังตื่นเต,นต้นเนาะนี่เป็นขังเลยอะ่ะคือแบบด,ด้ข่าวเซเว่นเลย โซนโซนนี่คือหลายแหงเราลูาลกคนเนาะค <c oughs> ือกุสามาันบ่นเขาไปได้เนาะ <c oughs> โอ้โหโซีเวนเต็ด <c oughs> ซีเวนเต็ดจ้า เซเว่นแทบแต่พลังงานเติมของไม่หยุดไม่เตาค่ะแต่ขนาดเติมตลอดบางยางก็คือเมืดเนาะทุกคนเนาะคนก็คือติดแห้งเนาะประมาณแต่รถติดเลยคนก็ติดเนาะทุกคนโอ้โหเซเว่นแต่ค่ะทุกคนอันนี้คือบรรยากาศหลอบหนองเนาะทุกคนเนาะ มึงสังเกตบังูกค้าที่มาหานเซเว่นนี่เนาะทุกคนคือพากันยกมาทั้งบ้านเลยเนาะทุกคนเนาะมาเบิดอบครัวเลยทุกคนเรางตุ้ยพาไล่หลบหนอกอะเราะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาไปในคือหลายคนแห่เนาะทุกคนหลายคนเห็นทุกทบเต็มเลยแต่ยุท right? ั้งหนอกคนก่อทั้งย่อยไปทั้งย่อยกลับเนาะทุกคนเนาะรถก็ตีแต่ทางในอะคนตีเนาะทุกคนเนาะ ยามมเบิงบูททางหนองมีบูททางหนองผ่อนบ้ขายวะนี่นะี่ะป็นรโอ้ใบมิวแออยู่ในหนัน,นเราออกมาอ๋อหตุ๊กือวกนนเยอแข เออเขาทานอันตามบูนี่เขาให้แน่นระเขาขายหรอทงฝั่งานหรือวาอ่ามีแจกเจี๊ยบซิมฟีจกกซิมฟีอ่ะมนตีตัวไ,ไ,ไ,ไหนแลที่ทำแจกให้ซิมฟรีอกระเมนหมดเลยวอันีเโอเคสตออ่รเจีา้าด่อใน้าน้ะเอาไป ยอปอ,เเเอน,น,นเซอร์สปอนเซอาอแบบอเ,าเอาินอยู่ในห้างอแล้เอาอ๋อราซื้ออยู่ในห้าแเ้วเอาวินอยู่ในห้างเรามาแลกเอาอมาแลกเอาแล้วจะต้องอะแล้วแล้วแต่ครัจุกสลากไงเอาแต่เอาจุกสลากไงโอ้ตัวคล่าฮันเบตัววันแจ๊คก็้สุดเข้าใจเลย ทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ้งกันไปซอกถามกันเราเป็นนกซอกเลาะมันเต็นยังไงแต่ฉันอนอนมากเลย ของแจกพร้อมว่ะอันนี้บูธอย่างนี้บูธของร็อตเตอร์หลากหลายคันท้าเลยร็อตเตอร์แล้วหมาของแจกาได้ของกินยังเขาเลยแล้วไม่มีขายของนี้มินเต็ดไปและเฮ้ยแต่ผู้สาวงามๆแล้วทุกคนเนาะอันนี้เป็นอย่างนี่นะแต่เดี๋ยวนี้จะไม่แล้วนี่เทสโต ขนมเชตโต้ลแจกฟรีว่ะไม่ยังอันนี้เป็นแจกฟรีโอ้มีของแจกฟรีเงี้นี่จากผู้สาวนะทุกคนนี่ได้สองอย่างและแจกฟรีนะทุกคนอันนี้คืออันนี้ไม่นย่างบูสปอนเซอร์ฟรีโปรโมชั่นเป็นต้ยจะไม่แล้วอันนี้บู่น,นี้เห็นตรงไหนงไนะเจ้าต้องส้สรีตพันของครัอยู่ด้านในแล้วมาเอาของรางวัล เราเราบินมาแรกอาหวะแม่แล้วก็ต้องมีพันธุ์พันธ์ของโุรดของโอ้ทุกคนท่าต้องเข้าไปในกันเนาะแต่ว่าคนหลายมากเลยนับเจเลยคนหลายแท้หลายวาเนาะแล้วเขาที่ไหนไหมันจึงจะอะไรเนาะทุกคนคือเด็กน้อยวัยรุ่นคือได้คนพากันมาเที่ยวมานะเนาะทุกคนก็นี่เพป็นก็เร่งเติมเติมเครื่องเบอยูเบอรซาวเลยเนาะทุกคนเนาะ มันกำลังทองย่อยมาเลยดูนเลอ๋อ้ว่ีนทุกคนน้องขอแบะหันซาดวกสื่อโซกไซมากขนหนทุกคนมันก็ลังขายคือเคขายคยูเซเว่นนี่แหละทุกคนแต่ว่าน,นี้เป็นห,ห,ห,นหสสันของคนลาวเนาะทุกคนโซกไซมาเขาไปช่อน้ำกันนะทุกคนนะ กุดล่ากับิ่คข้าทไองเราเดี๋ยวเขาไปจ่ายเงินก่อนซิคกระเลมอันนึ้าได้สเปย์ท่กบอไปใช้ก็ได้สิกิละฮวอานแฮทุกคนขอเติมพลังกับเน,นาะห้่นแหง กระเลมกะกระเลมหรือวะไอจะคืมแล้วก็เลยขนมของแถมจ้านจากเซเว่นมาสองอันบ่ได้เป็นละอันบได้เละอันเซเว่น คนหลายบุตรได้สือ่ออกีกยังออกมาทางหนอกก็เลยไปหาบูธเขาก็เลยมีของแถมเนาะทุกคนเนาะก็เลยเลยขนมของแถมมาสองอย่างตามเห็นในคใลิปอป็นลทุกคนสนใจวันนีอ้อาไวยคนบุหายเอาไวยคนบุหลาย,าายแล้วเ่าจึงไปอีกเนาะทุกคนเนาะ คือสวนนี่มันเป็นสวงแรกๆของคนอ่าสวงแรกๆของเจวีนอีเลเวนเนาะทุกคนเนาะก็อาจจะมีคนแบบพาลูกพาหล,ลานแล่ๆไปเที่ยวเนาะทุกคนเนาะมันเป็นแบรนด์สาขาแรกสาขาทําอิฟของประเทศลาวเด้มันก็นจะให้อคนแบบตื่นเต้นคนเฮอกันไปซื่อเครื่องไปซื้อแบบบ้ามางคนก็อยากไปของแถมบางคนก็อยากไปเห็นตัวจริงเออ เเว่นมันเป็นเ,นเดี๋ยวมันจะคือกับาทอรท,ทัทน์แถวเคยเบื้องบนเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละคนก็นเลยแห่กันไปผาลูกผาห้านาพาครอบครัวไปบักล่เนาะทุกคนรถจนติดน้องตุ๊กกะจิขอลาทุกคนไปก่อนพักทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองตาลาจำเหนือดเด้อหนุ่มตุ๊กขอไปเติมพลังกินนี่ก่อนเดี๋ยวไปเหตุคลิปอีกคลิปนึงให้ทุกคนเบื้องนํากันเนาะบ๊ายบาย